สวัสดีค่ะ ช่องลานินชายินดีต้อนรับค่ะ ห่างหายไปนานเลยนะคะที่ไม่ได้ลงคลิป กลับมาสักทีถามว่าการงานสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วหรือยัง ยังนะคะ งานยังวุ่นวายอยู่เช่นเดิม แต่ถ้าไม่รีบลงคลิปก็เกรงว่าFC จะลืมหมอนินไปซะก่อน เดี๋ยวมาดูนะคะ ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เป็นไพ่10เรือนนะคะ ดูว่า ปักนี้ ปักหลังตั้งแต่วันที่ 16 กันยายน ถึงวันที่ 30 กันยายน ชาววันอาทิตย์การงานการเงินสุขภาพ และความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาอีกใบสุดท้าย เดี๋ยวหมอตั้งไพ่ให้นะ ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่10เรือนของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ทำทำนายตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 30 กันยายน 2563 ไพ่คุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันอาทิตย์ ให้คุณที่สุดเลยในเรื่องหน้าที่การงานคือคิงถือไม้เท้าค่ะ ตอนนี้ถ้าท่านใดที่คิดจะริเริ่มทำกิจกรรมกิจการใดๆ เป็นช่วงเวลาที่ดี บางท่านบางคนสำหรับชาววันอาทิตย์ อาจจะมีไอเดียที่จะทำนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับการงานนะคะ ค่อนข้างเป็นโปรเจกต์ใหญ่ อาจจะได้ดีลกับผู้คนเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตา ด้านสุขภาพของเจ้าชะตาเมื่อเป็นคิงถือไม้เท้าเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงค่ะ อาจจะช่วงนี้ปากเปียกปากแฉะเจอผู้คนเยอะสักนิดนึงก็ ล้างมือบ่อยๆ ใส่แมสอย่ากาดตกค่ะ เพราะว่า ต่อให้แข็งแรงแค่ไหนอย่างไร ด้วยเนื้อดวงมันบอกไว้อย่างนี้ เราก็ไม่ควรตั้งอยู่บนความประมาท เพราะปุตตะมันมี5ถ้วยเกิดขึ้นมันอาจจะมีอะไรผิดพลาดเล็กน้อย ถามว่าถึงขั้นจะโควิดกับเขาหรือไม่ก็ไม่ละค่ะ ดูแลสุขภาพไว้ก่อนก็จะดีถึงดวงบอกไม่ป่วย แต่ก็อย่าประมาท มาดูเรื่องการเงินกันบ้างนะคะ ด้านการเงินขึ้นควีนถือไม้เท้าควีนถือดาบ เป็น ราชินีดาบที่ค่อนข้างเคร่งเครียดดังนั้น ด้านการเงินก็ขอให้มีการวางแผนการใช้จ่ายไว้สักนิดนึง ถามว่าจะถึงขั้นเครียดปวดหัวรุนแรงจนแบบ ลำบากเลยหรือไม่ก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ เกือบๆอะค่ะ ก็ต้องวางแผนไว้สักนิดนึง จะมีเรื่องเครียดให้ต้องหมุนเงิน ได้ซ้ายจ่ายขวา รับมา5จ่ายไป10ก็คือ รับมาเยอะก็จ่ายออกเยอะ บางทีจ่ายมากกว่าไอ้ที่เป็นอยู่ แล้วถ้าหากจะให้ใครยืมเงินยืมทอง ในช่วงนี้เข้าหุ้นร่วมลงทุนอะไรกับใคร ดูให้ดีๆนะคะ เพราะตำแหน่งปัตตนิมันไม่ได้หมายถึงคู่ครองแต่เพียงอย่างเดียว มันหมายถึงหุ้นส่วน คนที่ร่วม ลงทุน คนที่เข้า มาเป็นคู่ค้าของเรา เช็คสอบระมัดระวังนิดนึงว่าเขามีความซื่อสัตย์สุจริตจริงใจหรือไม่ เพราะสหัชชะขึ้น The Devil การไปดีลกับใครของเรา และถูกผูกโยงไปกับปัตตนิ ให้ระวังว่า หุ้นส่วนคู่สัญญา คู่ค้าอาจจะเล่นตุกติก อาจจะไม่รักษาคำมั่นสัญญา ดูสัญญาให้ดีๆเอกสารอะไรก็เขียนให้ชัดเจนเพราะตำแหน่งเอกสารของคุณเนี่ย ขึ้นพันธุขึ้น1เหรียญนั่นแสดงว่า ถ้าคุณแม่นเรื่องสัญญาเอกสารชัดเจนเป็นตัวเงื่อนปมผูกมัด โอกาสที่เขาจะทำอะไร ช่อฉนต่อคุณก็จะน้อยลง มาดูสหัชชะพูดเกริ่นไปเมื่อสักครู่แล้วเมื่อมี The Devil มาอยู่ในตำแหน่งสหัชชะช่วงนี้เอาเบาๆกรุบกริบอาจจะได้ออกเที่ยวสังสรรค์งานกลางคืนมี อีเวนต์กลางค่ำกลางคืนอาจจะพักผ่อนนอนหลับน้อยด้วยเพื่อนฝูง พาไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาเพราะสหัชชะหมายถึงการเดินทางระยะสั้นระยะใกล้ๆและหมายถึงเพื่อนที่อยู่รอบข้างรอบตัวเพื่อนบ้านเพื่อนเราเองญาติพี่น้อง อาจจะพาเราไปเที่ยวกลางค่ำกลางคืนอันนี้แบบกรุบๆเบาๆไล่เลเวลขึ้นมาอีกหน่อยนึงให้ระวังการ กระทบกระทั่งมีปากมีเสียง อาจจะได้ทะเลาะกันกับคนที่อยู่ในตำแหน่งเหล่านี้ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องเพื่อนบ้านคนข้างบ้าน เพราะ The Devil มันเป็นเทพของการใช้อารมณ์แล้วก็โมหะจริตโลกิยวิสัยรอบด้านอยู่แล้ว ก็ให้ระมัดระวังถ้าจะไปดีกว่าคนเหล่านี้นะคะเว้นแต่ว่าไปเจอกันแล้วดิ้งบ่อยๆชนแก้วกันอยู่เรื่อยๆเพราะ The Devil มันก็ต้องเป็นอะไรที่เป็นโลกิยะสุรานารีภาชีกิรบัตอาจจะได้ไปเจอกับกลุ่มสังคมแบบนี้ก็ได้ ก็ขอให้มันเป็นการดิ้งการดื่มนะอย่าถึงขั้นการพนันเพราะ The Devil มันมาเจอกันเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องการพนันหรืออะไรที่เป็นสิ่งผิดกฎหมายอะไรสีเทาๆดำๆมืดๆอย่างนี้ก็เป็นได้นะเพราะว่าตัวกระดุมพระของคุณเนี่ยขึ้นควีนดาบเครียด แล้วมาเจอสหัชชะเป็น The Devil ระมัดระวังตัวเองอย่าให้หลวมตัวไปแบบนั้นส่วนใครที่จะต้องดิวงานประสานงานสื่อโซเชียลงานออนไลน์เมื่อมี The Devil Devil แทนราหูราหูคือเงา และ เมื่อราหูมาอยู่ในการ ประสานงานสื่อโซเชียลงานออนไลน์ลุยค่ะเพราะจุดประสบความสำเร็จของคนที่ต้องดิวกับคนอื่นประสานงานกับคนอื่นทำงานด้านออนไลน์ปล่อยคอนเทนต์ The Devil เงามาประทับแล้วราหูมาประทับแสดงว่ามันจะประสบความสำเร็จ วางแผนให้ดีๆมีลูกล่อลูกชนอย่าไปแบบตาใสแบ๊วๆไม่ได้งานนี้มีลูกล่อลูกชนลดแลกแจกแถมมีกุศโลบายต่างๆเข้าไปเพื่อให้การดิวการประสานงานมันคล่องตัวมากยิ่งขึ้นแล้วทุกอย่างจะประสบความสำเร็จ มาดูคนทำงานประจำบ้าง สำหรับคนวันอาทิตย์ปากนี้นี่สวยจังเลยไพ่อะจะมีแย่ก็ตรงที่ว่าคนบางคนที่อยู่รอบข้างรอบตัวเนี่ยอาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมไปกระทบเรื่องการเงินนะแต่พอดูงานประจำมี1เหรียญ มี9ถ้วยมีเด็กถือไม้เท้านั่นแสดงว่าหน้าที่การงานที่คุณได้รับมอบหมายหรือคุณกำลังทำอยู่มีความก้าวหน้าค่ะ หากมีอุปสรรคปัญหาใดๆเข้ามาคุณก็สามารถแก้ไขมันไปได้ หัวหน้าฝ่ายหัวหน้าแผนกบอส ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่รอบข้างรอบตัว สนับสนุนแล้วก็พึงพอใจในผลงานของคุณ แต่ตัวหนึ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกปวดเสียนเวียนเกล้านั่นก็คือตำแหน่งปุตตะ บุตรบริวาร บริวารนี่หมายถึงลูกจ้างลูกน้องที่อยู่ภายใต้การดูแลของคุณถ้าขึ้น5ถ้วยนั่นแสดงว่าเขาน่าจะทำงานผิดพลาดอะไรบางอย่างแล้วคุณต้องตามแก้ไขอาจจะต้องผิดหวังเสียใจเสียอารมณ์กับลูกจ้างลูกน้องบริวารในช่วงนี้ถ้าจะใช้ใครอะไรที่มันเป็นเรื่องสำคัญสำคัญเช็คสอบทุกครั้งนะคะถ้าหากจะมอบงานอะไรสำคัญให้ใครนะคะหรือไม่เช่นนั้นก็ ในช่วงระยะตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 30 กันยายนก็เลือกคนใช้นิดนึงงานอะไรที่มันดูสำคัญสำคัญก็อย่าปล่อยให้คนที่เรามองดูแล้วว่าเหมือนช่วงนี้หยุดใจลอยเม่อเมออกหักหรือเปล่าทำงานผิดพลาด หรือไม่มีเกณฑ์จะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ก็อย่าเพิ่งมอบหมายงานนั้นให้เขา มาดูเรื่องสถาบันการเงินบ้างนะคะท่านใดที่จะวิ่งเต้นด้านสถาบันการเงินตำแหน่งสถาบันการเงินขึ้น9ถ้วยก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะใครจะซื้อบ้านซื้อรถเป็นช่วงระยะเวลาที่ดีค่ะ ก่อนอื่นจะไปซื้อ ไปคนเดียวหรือว่าจะไปซื้อให้ใครอะไรก็ตาม ให้ดูคนที่ดีลว่ามีตัวกลางไหมในการซื้อบ้านซื้อรถมีนายหน้ามีอะไรพวกนี้ไหมให้ไปดูตรงนี้นะคะลำพังตัวคุณเองเนี่ยไม่มีปัญหา บ้านรถที่จะเข้ามาในช่วงนี้ส่งเสริมดวงชะตาคุณแต่คนที่อยู่รอบข้างรอบตัวถ้าหากคุณต้องผ่านนายหน้า1 2 3 4ไม่ได้ดำเนินการด้วยตัวเองเนี่ยเริ่มใจเสียแล้วนะอย่าละเลย อะไรที่ดำเนินการได้ด้วยตัวเองในช่วงระยะเวลานี้เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถทำไปถามว่าซ่อมบ้านซ่อมรถจะเป็นอย่างไรจะ เงินบานปลายไหม ก็เช็คใบเสร็จให้ดีๆค่ะตรวจสอบสิ่งที่สั่งซื้อสั่งทำสักนิดนึงเพราะดีวิวมันมากลุ่มด้วยเนาะ ระวังไว้นิดนึงก็ยังดี ถามว่าเปอร์เซ็นต์มันจะถูกเขา หลอกลวงตบทรัพย์เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าให้ฟันธงใน 100% เนี่ย 60-40 ค่ะระวังตัวไว้จะดีกว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือครับครึ่งๆอ่ะ แต่การระวังตัวจะช่วยได้สำหรับคนที่ทำงานประจำงานฉลุยผ่านไปได้ระวังเรื่อง บุตรบริวารเท่านั้นเองระวังบริวารลูกจ้างลูกน้องมาดูลูกหลานตัวเองบ้างด้านสุขภาพจะเป็นอย่างไรอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆแต่ไอ้ที่เหนือกว่านั้นเขาอาจจะดื้อซนหรือไปทำเรื่องอะไร ที่ ทำให้เราต้องพลอยเวียนหัวปวดหัวไปด้วยอาจจะไม่มีความรับผิดชอบทำให้เราผิดหวังเสียใจหรือไม่เช่นนั้นเขาอาจจะเกิดปัญหาการอกหักรักคุดในตัวเขาก็เป็นได้ พอเขาเสียใจผิดหวังเราอาจจะพลอย เป็นห่วงตามไปด้วยอากัปกิริยาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปทำให้เราพลอยไม่สบายใจมาดูสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในบ้านแข็งแรงสมบูรณ์ดีทั้งชายและหญิงอุบัติเหตุระหว่างการเดินทางไม่ว่าจะระยะสั้นระยะไกลไม่มี มีแต่ขับรถแล้วอาจจะเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจแจกใบสั่งในกรณีที่จอดผิดจอดอะไรก็ระมัดระวังส่วนนี้เอกสารเตรียมไปค่ะ ถามว่ารุนแรงไหมจิ๊บจิ๊บค่ะ มันเป็นเรื่อง ที่ชวนให้เราหัวเสียมากกว่านะคะอ่ะมาดูเรื่องใหญ่ทั้งดวงเนี่ยไพ่10ใบมีต้องระวังอยู่แค่3ใบ The Devil 7ดาบแล้วก็5ถ้วยซึ่ง5ถ้วยนี่พูดไปละ มาดูตำแหน่งคู่รักคู่ครองตำแหน่งปัตตนิขึ้น7ดาบ ท่านใดที่มีคู่รักคู่ครองคนคบคนคุยที่ชัดเจนในขณะนี้เวลานี้ ถ้าหากสายสัมพันธ์ยังไม่ได้เสียหายอะไร ถ้าคุณทนได้ แล้วคุณคิดว่าคุณจะใช้เหตุผลในการเคลียร์ในการแก้ไขปัญหาขอให้ประคองไปก่อนนะคะตั้งแต่ 16 ถึง 30 ประคองไปก่อนอย่าพึ่งให้อะไรมันร้ายแรงเพราะในช่วงนี้ เมื่อคู่รักตำแหน่งปัตตนิขึ้น7ดาบเนี่ยเขาอาจจะมีการหลบหน้าหลบตาหรือการกระทำอะไรแปลกๆจนเรารู้สึกว่า ไม่สบายใจ อาจจะมีเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนแทรกเข้ามาเพราะ7ดาบนี่เป็นอะไรที่ ทำอะไรนอกกรอบนอกลู่นอกทางทำอะไรลึกๆลับๆไม่เปิดเผยการกระทำที่ไม่เปิดเผยอย่ามองแค่ว่าเขาเล่นชู้เขาอาจจะไป เล่นการพนันก็ได้ แอบไปซื้ออะไรก็ตามที่ตกลงกันแล้วว่าห้ามซื้อ อาจจะเป็นของที่ลักลอบ เปิดเผยกับเราไม่ได้อย่างนี้ก็ได้นะคะอย่าตีความเป็นว่าเมื่อคู่รักเป็นเจ็ดดาบจะต้องมีชู้เล่นซ่อนกิ๊กซ่อนชู้เสมอไปบางทีเขาอาจจะเล่นเกมมากจนไม่ใส่ใจใยดีเราก็ได้เพราะเจ็ดดาบนี่เป็นทำอะไรลึกลับซับซ้อนสีเทาๆถ้าหากมีปัญหาอะไรแบบนี้ในระหว่างคู่ขอให้คุยกันด้วยเหตุผลค่ะ ในช่วงนี้ชาววันอาทิตย์ค่อนข้างแข็งแกร่งแข็งแรง ออกแนวอยากจะควบคุมทุกๆคนนะคะ อีกคนนึงฝั่งคู่ครองอาจจะออกแนวหลบหน้าหลบตาไม่เผชิญหน้ามีอะไรก็ไม่พูดใช้วิธีหันหลังเอาวิ่งหนีอะไรประมาณนี้ ค่อยๆคุยกันนะคะ เพราะมิฉะนั้นแล้วในปักเนี้ยมันยังไม่ได้เลิกกันหรอกแต่มันจะส่งผลในอนาคต มันจะกลายเป็นว่าต่างคนต่างแยกบ้านกันอยู่ถ้ามันทันนะแต่ถ้าเกิดท่านใดที่ดวงมาแรงเอาไม่ทันเนี่ยบางทีอาจจะได้แยกบ้านกันอยู่นะต่างคนต่างอยู่แต่ก็ยังไปไปมามากันอยู่ แต่ก็สอเขาแล้วละว่า มีเหมือน มีเส้นด้ายบางๆยึดไว้สุ่มเสี่ยงเต็มทีว่าจะอยู่หรือจะไป สำหรับคนโสดถ้าจะถามหาความรักในช่วงระยะเวลานี้ ยังไม่มีคนที่ใช่ตัวจริงเสียงจริงยังไม่มีเข้ามาในรอบนี้นะคะ อาจจะแค่ได้พูดได้คุยได้เรียนรู้ ศึกษาดูใจกันไปก่อนในระยะ 15 วันนี้ เข้ามาก็อาจจะเป็น ถ้าเราไม่เป็นมือที่3ของเขา เขาก็อาจจะไม่ได้คบเราคนเดียวก็ได้ ยังไงก็ขอให้ ดูไปนานๆนะคะ อย่าเพิ่งเอาใจไปวางไว้ในมือใคร ก็ถือว่าอ่านครบ ทั้ง 10 เรือนแล้ว ยังไงกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หมอนินด้วยนะคะ แล้วฝากถึง FC ทาง Facebook กดถูกใจเพจ Lanin Cha4289 ให้ด้วย แล้วท่านใดที่อยากดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ID LINE ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว การดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายนะคะ และการดูดวงแบบนี้เป็นการดูภาพรวม ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง บางคนก็อาจจะตรง บางคนก็อาจจะไม่ตรงก็เป็นได้ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ดูดวงเป็น guideline ก็พอค่ะ ช่วงไหนบอกไม่ดีก็แค่ระวัง ช่วงไหนว่าดีเราก็ไปทำบุญเสริมเท่านั้นเอง ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ